อ่ะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันจันทร์นะครับ ที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์มุมมองการเทรดตลาดทองคำเหมือนเดิมเนาะ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เรียกได้ว่านะครับ หลังจากข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย อเมริกามีการโจมตีอิหร่านนะครับ ใครเห็นก็ว่าทองบินนะฮะ เป็นไงครับ ร่วงไม่พักเลยนะครับ ทั้งทองทั้งน้ำมันเลยนะครับ แสบจริงๆนะฮะ ในเพราะว่าตลาดช่วงนี้นะครับ ก็ เวลาเล่นก็พยายามมีแผนไว้แล้วกันเนาะ โอเคไหมครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าในฝ้าของเทคนิคอลเนี่ยหลุด trend line มาแล้วเนี่ยต้อง sell นะครับ ซึ่งผมก็พูดตรงๆครับตื่นไม่ทันนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เข้าเนาะ ก็ลงจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวันนี้จะเล่นยังไงนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อแล้วกันนะครับ แต่อาจจะเด้งขึ้นไปก่อนแล้วค่อยลง โอเคไหม อาจจะเด้งขึ้นไปก่อนแล้วค่อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนที่จะเล่นในวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูถ้าย่อ time frame ลงเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ ขึ้นมาก่อน อันนี้ต้องดูนะ อย่าพยายาม bias นะครับ ว่าเฮ้ย ขึ้นเพื่อลงหรือลงอย่างเดียวไม่ใช่ เผื่อไว้ สองสาม แผนเนาะ จะได้ safe safe ไว้นะครับนะผมแสดงว่าตรงเนี้ย ทุกคนดูตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันมีเรียกได้ว่าโซน นะครับ demand เก่าเนี่ยอาจจะเป็น supply ใหม่เนาะ demand เก่าอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้โซนนี้ในการพิจารณาอาจจะเป็นจุด ขอกว้างหน่อยนะครับ ต้องค่อนข้างกว้างหน่อย ขอสีขาวแล้วกันอ่ะจะได้แตกต่างนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยมีโอกาสนะครับที่ จะขึ้นไปตรงนี้แถวๆนี้แล้วลง โอเคไหมหรือ อาจจะขึ้นไปถึง trend line จุดวัดใจคือตรงนี้นะผมบอกก่อน จุดวัดใจคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพราะอะไรนะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีการยืนเหนือได้เมื่อไหร่นะ เพราะแถวนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกโซนหนึ่งที่จุ่มบ่อยเหมือนกันนะครับ แตะบ่อยๆที่ test บ่อยๆเนี่ย แล้วมีอาการแล้วเลือกทางและกลับตัวนะครับ ถ้ายืนเหนือตรงนี้ได้ขึ้นนะครับอ่า ยืนเหนือตรงนี้ได้ก็ขึ้นต่อนะครับ ยืนไม่ได้ก็ลงนะครับ ต้องยืนเหนือนะ ต้องยืนเหนือนะครับ แล้วมันก็จะไปต่อของมันไปขั้นๆเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะลงเพราะราคานี้ก็ได้ เนาะ แผนผมมองงี้เด้งขึ้นไปก่อนแล้วลงนะครับ เด้งขึ้นไปก่อนแล้วลงเนาะ แป๊บนึงนะขออนุญาต ใช้ฟิโบในการตัดสินใจนิดหน่อยนะครับ โอ้ อันแน่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แถวๆนี้พอดีเลยเหรอ อ่ะโอเคนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับนะรอดูนะ โอเคทุกคนลองดูนะครับ แผน สาม แผนเด้งขึ้นไปแล้วลงไปราคานี้ แต่ถ้าราคานี้ไม่อยู่ก็ขึ้นไปต่อ แล้วไปกลับตัวแถวๆ trend line นะครับ แต่ trend line นี้ผมไม่แน่ใจเอาอยู่ไหม แต่ถ้ามันมีการยืนเหนือตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย อาจจะขึ้นไปถึงราคานี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนำพิจารณาดูนะครับ แผนการเทรดประมาณนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าหากใครนะครับที่นำแผนผมไปเทรดแล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์ หรือแบบรู้สึกนำมาปรับประยุกต์กับแผนการเทรดทุกคนแล้วดีขึ้นเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ แล้วถ้าอยากเข้ามาเทรดด้วยกันในกลุ่มเนี่ยก็ผม แปะชื่อช่องไว้นะครับ ก็ Facebook ไว้นะ มาสอบถามได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็หวังว่าวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ เทรดอย่างระมัดระวังเนาะมีแผนสำรองแล้วก็อย่าลืม Money Management ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ